ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับ พระกริ่งไพรีพินาศนะครับผมวันครั้งที่ แปดสิบสาม วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด นาย Sarawin ลำดับที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ บัดนี้ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเจ็ด เป็นครั้งที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สัมปูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสีลังปรินิพุโตคุเนหิธารมโนธานิปารมิหิจทิสติยวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปุชิมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินาสามชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตลาคาฉันตุเทวตาสธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมกทังสกเคกเมจรุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเปรเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวจุมหีเคเตภูมาเจนตุเทวาชลาทละวิสเมยสคันทปนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสัทโธเมสุนันตุธรรมสนกโลอยัมปทันตาธรรมสนกโลอยัมปทันตาธรรมสนกโลอยัมปทันตา สี่ปุพพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวเทนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวเทนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวเทนะโสติเมหุนตุสัพพทาเจติรัตนะปนามคาถาพุทธังนะเมตนะพุตตะสีลจิตังธัมมังนะเมตนะพุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมตนะพุตตะ สุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยาวหังสมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญายุตคุณโยคาสัพพวัตตังอสมิตยัมหิปิตเทวายสาติตันติเอกังวินาติเตเลสัมมาสัมภเวนะโลเกกกทาจิจัจจิเรจปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอดิทุทัสสัทธังวิญหิปันติตชาเนหิวิชนะรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลพนิยังเกสันจิสุถุวุติตังกุณกยตายะนมหิเยวะชนะตยะสุวิสุตัมปิ สมุปปัสสตังนัมสสิสุทธาปัสสาทานังปุญญติกานัมสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจานะมุขาสานังคตานังปุจระเหสุปารมังอภิปูชนยังนิพพานัสสิกิริยายุปานิสยถัง สมากิเลสัมมาละโสนัสสิจยาจัสสาตุหิอัตตกุสะเลหุปเสวนิยังปันหิจปิสานังคัมมณียเมวะตสมาหิตังติรัตนังสานังคตัมหะละตินทิวังคณเนสุนัมสสามานาปุชิมะจปิสสาตังสุปันสนจิตตาตถานุปริจยาสถารตาจะ ปุญญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสราปิสวเทโหนตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภจังตัสโสปริสายจะยะยะยัมปิโหนตุวสุตเยปริจิโตสุปัสสารกาโล แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยังพุทธังวรันตังเสรสานามามิ โลกัสสะทานันจะนิทเวนะกันจะตันเตยสาเตชะสิติหุนตุสัพพันตรายาชวิสาเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสถุทัสเสสีโลกัสสะวิทุติมัคคังนิยานิโกธรรมทะรัสสาธารีสตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรตังเสียสานมามิโมหปทารังอุปสันตถาหังเตยสาเตชะสิติหุนตุสัพพันตรายาชวิสาเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุขโยโลกัสสะปะโปปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกชาสวะคตธรรมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีรทิฏฐิงเตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายายุสาเมนตุ การนโมการอัตถคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเสวะตินิถะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธาสีรทิฏฐิโนนโมโอมานตยรัสสะรัตนัตยสะสาธุกังนโมโอมกาติตสะตสะอุทุริยสปินโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสันทิงปจมติหิภิกขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัตหิจโลธาตุหิเทวตายภุยนะสันนิปจาหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวสกายิกานัง เทวนังเอตทังโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสันทิงปจมติหิภิกขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัตหิจโลธาตุหิ เทวตายภุยนะสันนิปติตาหนติภควันตังรัตนายะภิกขุสังกัญจะยานุนัมอยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจเจกาคาถาภเสยมติอันโขตาเทวตาเสธาปีนามะภรวาปุริโสสมิทิตังวาพาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะ เอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอานังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกรังบาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิสังกติอัตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกรังบาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสาทิวเนตานิคเหตวะอินทริยานิลคันติปันเนตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกรังบาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินทคีลังโอหจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกรังบาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสียภุยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปตาหนติตถาคตังรัตนายะภิกขุสังคัญจะเอปิเตภิกขเวอเหสุมติตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสนิปตาเหสุเสธาปิไมหัง เอตระหิเอปิเตภิกขเวภิสันตินังคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมะเยวะ เทวตาสนิปตาภิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายังนามานิเทสามิภิกขเวเทวกายังนามานินางสุนัตถะสัตุกังนัมสิกโรธาปฏิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควะอิทัสโวจัสิโลกัมกสามิ ยัตถภูมาทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปตูสิหาวสันลีนาโลมังสพิสัมปุโนอุทานมานัสสาสุทาวิปัสสนมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมริสัทธาสาวเกสเนเต เทวกยาภิกันตาเตวิสัทธาภิกโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสนะทัสนังอภิเกสตะมัทธขุง สหัสสังอสัสลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสนะมัทธสุงอภิเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุตตะอหุงจะสัพพังอภิญญะ วะวะขิตนะจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาสเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิสัทธาภิกโวเตวหังกิติสามิคีราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังชาสหัสสาเหมตายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังอิเจเตโสรสหัสสายขานาตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนัง เวสมิตาปัญจสตายขานาตานิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนัง กุมพิโรชาหิโกเวปุตนิเวสนังปิยงนังสตสหัสสังยคานังปยุรุปาสติกุมพิโรชาหิโกโสปาคาสามิติงวนังปุริมจติสังราชาทัตตโสปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตรปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลายทิมันโตยุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสามิติงวนังทักขิณาจติสังราชาวิรุณโหตวสาสติกุมพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนัง ปัจฉิมจติสังราชาวิรูปโขบาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังอุตตรจติสังราชากุเวโรตปสาสติยัคคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทาตันโถทกิเนนะวิรุณโกปชิมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสา ทันทรมนาอาตังสุวเนกาปิลวัฏเวตสังมยามโนทัสสาพิยันยาสธามยาโกเรนถุเวเกนถุวิภูจะพิพุโตสหจันทโนกัมเสโถจักินุคันถุนิคันถุจะปนโทโอปมัญโยชเตวสุโตจะมาตลิเจเสโนจะคันธโพนโรชาชโนสโพ อาหูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเจนเยจราชโนคันธภาสหราชพิ โมธรรมนาภิกมุงภิกนังสามิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตชกากัมพระสตลาอาคูปยคาสหายติพิยามุนาทัสถาจาคูนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานโคโสปะคาสามิติงวนังเยนะคาราเชสาสารันติทิพาทิชาปขิสุจักโควิหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภิยตถานาคาราชานามาสิสุปานโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสนะมะสุพุทธังจิตตาวชิหันเทนะ สมุทังอสุราสิตาภัตโรวัสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวทสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทนมุจีสหสตันจะปริปุตนังสเพโรจนามกาสนะหิตวางปริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตเตภิกุนังสมิติงวนัง หาโปยเทวาปฐวีจเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมุจยสสาสหเมตตากรุณากายกาอคุเดวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสหกายสัพเพนะตาริโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจุทเวยมันจันทสุปริสาเทวาจันทมาคุปุรคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุยมาคุปุรคิตา นาคาตานิปุรกิตวาอาคุมันทวาลาหกาวสนังวโสเสโถสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสสหกายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อาคูนัสสาบูเทวาชลมขีสิกขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสหากายสัพเพนะตานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคีทาปตุสิกาคูวโคมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจลุหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอคุเทวะยัสสิโนทัสเสเตทัสสหากายสัพเพนะตานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคณาสาสหอุตตะหาปโมขาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารกชามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนยุนิสาอภิวสติทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูวถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวนิโนนามันเวนะอากจุงเยจันเยสนิสาสหพุทธชาติมังคีลังโอคตินามนาสวัง ทักเขมูคาตารังนาคังจันทวสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจัสโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพมมะโลกนังมาปมาทิเตสติ อุปมโนชุติมันโตพิสมายโยยสติโสเทสาอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะปัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพพิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาเสนาภิกามิปันสกนัสสะมันทิยังเอถะคันธะปันธะละเคนะพันธมัตถุสมันตาปริวาริถะมาโวมุจุถะโกจินัง อิเตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตมะเพระวังยหาพุสโกเมโคธนยันโตสวิตโกทาโสพุทธาวติสังกุโทอสยังวเส ราชสัพพังอภิญญะวะขิตนะจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสาเนเตมันเสนาภิกันตาเตวิชาสาภิกโวเตจะอัตปะมะกันลงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตราคิหิปกามงในสังโลมปิอิชยงสัพเพวิจิตสังคมาพยาติตายสติโนมุทันติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิเป็นมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปริตนะจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญตาอรสมาปานิธิ จะเอตัมมังคมุตตมังพาหุสัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิคิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคมุตตมังมาตาปิตุอุปถานังบุตตถาสังสังฆโนนาโกนาจกรรมตาเอตัมมังคมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกันันจะสังฆโหวนวัชานิกัมมนิเอตัมมังคมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคมุตตมัง คารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตาเกรณธรรมสวนังเอตัมมังคมุตตมังขันติจะสวัจจสตาสมยานันจะทัสนังกาลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคมุตตมังตโปจะพมะจริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสสิกิริยาจะเอตัมมังคมุตตมัง พุทธสัตโลกธรรมิหิจิตังยสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตังมังคมุตตมังเอตาทิสานิกตนะสัมพัทธมาปราชิตาสัมพัทธโสถิงคัจติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสกิสุวยังรัตนังปริตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรตังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทชาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุยัมพุทธเศโธปริวันยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุเยปุคละอัฏฐสัตตังปัสสัทธาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินันนิมหาพลานิอิทัมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกานิโมโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิหะและทามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ ขีนาปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตาจิตายติเกภสมิงเตขินากิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ สิบสามธรรมบทสหัสวัคอัตตาเวชิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตทันตสะโกสสะนิจังยสัญญตาจาริโนนิวะเทวนคารทโพนะมาโรสหาภูมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสะชันตุโนสิบสี่เกสุปุตตสูตรภสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะระยะมาอิติกิริยะมาปิกสัมปทาเนนะมาตะกเหตุมานยะคเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปะตยะมาสมโนโนคลุยถาตุเมเหอตนาวชินยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคลหิตาอิเมธรรมาสัมมตาสมาหิ จินนาอหิตยะทุกขยสังวัตติอัฏฐตุเมหิเหปชาคยถายถาตุมเหอัตนาวชินยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสัมมตาสมาหิทินนาหิตยสุขยสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมมชะวิหารยถาติ ห้าอุปเนยสูตรอุปนิติเชียวตามะปมายังชรุปานิสตะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปคมโนปุญญนิกยถาสุขาวหานิอุปนิติชีวตามะปมายังชรุปานิตสะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปคมโนปุญญโลกามิสังปัจเจเหสันติเปโขโยทกายนะสังยโมวาจยะอุทเตตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหนติ ยังชีวมโนปกรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกติงคุชติธัมมจารีสเปสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิปิญติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิปิญติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสพเพธัมมานัตติ ยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิปิญติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญะเมทาวีตังคันหยะอปันนกังพะหงเวสนังยติปปตานิวนานิจะอารัมคุเจยานิมนุสาพยตาชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสามุตตมังเอเนตังสามาคมาสัพพุทุขาพุญจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตจัตตริอริยสัจจานิสมันปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยสัจตังคิกังทุกขูปสมาคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสนามาคมาสัพพุทุขาพุญจติสิบเจ็ดพระเทระตคาถาอติตังนันวาขมเหยนปฏิกังเขนคตังบุคคลใดไม่คำนึงถึงที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งมาไม่ถึงยะท่านในเปียเฮียนตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติสังหิลังสังกุปังตังวิถานันโลภเยบุคคลใดเห็นแจ้งแห่งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโกชยามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละให้รู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆราเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตันมาตาทิตังตังเวพติกรโตติสันโตอจิมเนมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและคืนนั้นแลว่าผู้มีตีเจริญด้วยการชนิแลสิบแปดพิณหาปัจจเวคณปาทะชราธรรมหิชลังอนัตติโตหรือความแก่เป็นธรรมดารู้ความแก่เป็นไปไม่ได้ พยาธิธรรมหิพยาธิอนัตติโตหรือความเจ็บไข้เป็นธรรมดารู้ความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมหิมรณังอนัตติโตหรือความตายเป็นธรรมดารู้ความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิหินานาเปหินานาโววินาโภโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพลัดพรากของรักของเจริญทางแห่งปวงกัมมัสโกหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมนิปติสารโน และมีกรรมของตนในการผู้ให้ผลเป็นการเป็นเกิดเป็นการผู้ติดตามเป็นการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปาปะกังวาทายโยทวิสามิ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้ผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินของปัญจวิคิตพังเราทั้งหลายเป็นยังไงนี้ทุกวันเถิด สิบเก้าเทวตาอุยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาธนังสันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุข้าสันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาพระปตาปัญเจกันยังพลังอาถรรพ์ตนะเตชนะระคังพันธมิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปฏินะคาถาหันนำยังปฏินะคาเรโอพนามาเซ ยาเทวตาสติวิหารวาสินีจูเปคะเลพุทธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพันตบูชิตาโสถิงกรณะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานาวาจพิโกสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามายเทสานิคมาติอิสราสปนะพุตาสุกิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสงเสตตาอรโวปาติกานิยานิกังธรรมวังปฏิจเตสเปปิทุกขสะกรนตุสังขยังธาตุจิรังสรันธรรมโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัตยะหิตยะจำเหรคตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุทิงสปาปุเนยมะธรรมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดสภาปัจจนะคาถาหันธรรมยังปัจจนะคาถโยพนามาเซ ปุญญสิทธานิกัสสะยานัญญานิกตานิเมเทจะภาคิโนโหนตุสตานันตาปะมาทกายเยปิยคุณวันตาจะไมหังมตาปิทโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาวาอัญเยมัจจเวเรโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาเจโยนิกาปเจกจะตุโวลาสังสรันตาภวเวยาสังเยปฏิทาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานติเทวาเตสังนิเวทยงมยาทินานะปุญญนังอนุโมทนาเหตุนาสเพตตาสทาโหนตุอวิราสุขชีวิโนเขมปัฏฐจะปะปนตุเตสสาสิจตังสุภา ขอสังหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนในบุญที่ข้าเจ้าได้ทำบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าเจ้าได้ทำแล้วคือส่วนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีตาและบิดาของเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสิ่งอื่นที่เป็นกลางและเป็นการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดสร้างวันที่สุดบุญของเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิดขอของอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานและแห่งความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าแห่งบรรทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเรียนรู้และทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรแก่ข้าพเจ้าด้วยมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในภาษาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดการสวดมนต์จิตภาวนา ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงสู่ผู้มีผู้มีจิตศรัทธารับสวดมนต์จิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครูยศสิทธิทุกท่านด้วยเทอญ